อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่จะสามารถประหยัดได้ คือน้ำฟรี กินเลยครับ
ทำไงคะ นี่ไม่เคยกิน
เอาปาก กดลงไป
แล้ว
แล้ว มันจะมีเซ็นเซอร์หรือว่ามันให้กด จริงๆมันจะมีเซ็นเซอร์นะ มาไหม
อืม
อันนี้ แล้วตรงนี้ อ๋อ นี่ตรงนี้ กดข้างล่างกดข้างล่างกดข้างล่าง
โอ้ยเกลียด เกลียดโดนหลอก
กดข้างล่าง อ๋อ อร่อยไหมครับ น้ำฟรี
เยี่ยมไปเลยค่ะ โอเค
อร่อยตังอร่อยจัง ตังอยู่ครบ
เกลียดท่า
ป้าเอื้อยบอกว่าต้องซื้อของเครื่องดื่มจากที่นี่ไป เพราะว่าเดี๋ยวเราไปซื้อในตัวสิงคโปร์เราจะสู้ราคาไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
เพราะเราก็อยากแบบว่าดื่มกันชิลๆบ้างอะไร
1,500 อันนี้เครื่องคิดเลข
ไอตัวนี้เหรอ 1,500 แพงว่ะ
เออ
อ๋อ มันเป็นไอนี้ มันเป็นไวดี เราต้องไปเอาแบบถูกๆเอื้อย
เพราะมันทริปแบบประหยัด
เรามาเจอของที่เหมาะสมกับป้าเอื้อยแล้วนะครับ
เดี๋ยว
มาตินี่ขวดละ14เหรียญ ตกเท่าไหร่เอง
350
350 บาท เนี่ย เหมาะกับป้าเอื้อย เมืองไทยขายประมาณ
พอถูก
700-800 นี่ป้าเอื้อย ต้องซื้อมาตินี่ไป ตุนไว้ทั้งสามขวดนะ
สามสูตรเลย
สามสูตรเลย
ซื้อมาครบ
เพราะว่ามันถูก14เหรียญ